สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนทุกเพจทุกไว้ทุกสาขาทุกอาชีพครับ ครับมื้อนี้มาพามาอาหยงฟาร์มครับนี่ครับหอยแก่งงัวงามนะครับเนาะนี่ครับอาหยงฟาร์มครับ อาหยงฟาร์มก็ตั้งอยู่บ้านโศกพารานะครับเนาะนี่โศกพาราตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับครับต่อจากนี้ไปนะครับเนาะ พี่น้องเห็นงัวอยากได้งัว อยากมาเบิ่งเอางัวครับมานี่มาบ้านนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ หอยแก่งเพิ่นเป็นผู้จัดการบริหารนะครับเนาะนี่ บัดนี้ก็ สิพาพี่น้อง ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงครับหาสายพันธุ์พ่อสอบเป็นครับมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อมื้อนี้สิมีตัวดีตัวงามส่ำใด สิมีตัวพี่น้องมักบ่เนาะนี่ครับเข้าไปในบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะบัดเดี๋ยวกลับไปพบไปพ้อกับห้อยแก่งแล้วนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับนี่เจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะห้อยแก่งนะครับ
ครับผม ครับ
อาหยงฟาร์มครับ ก็ พี่น้องอยากเห็นอยากได้ก็มาเบิ่งเอาตัวจริงนะครับเนาะ หรือมักแล้วทักเลยนะครับเนาะ ส่วนที่อยู่ผมก็แจ้งไว้ข้างต้นแล้วครับนี่เอาครับแม่นี่แม่ลูกลูกแม่ครับบ้านเนี่ย ลูกแดงยังคือโอ้ยกยืนดีเลยลูกสาวเพิ่นเนาะพุดอะ
ลูกสีไว้ครับไป
4Y0 96นี่บ่
ครับผม2 เดือน
มัน มีบงมีใบบ่
มีครับมี
โอ้ลูก CY0 96ได้2 เดือน ลูกตัวที่ใดเพิ่นนี่
ลูกแรกไอ้
เป็นลูกแรกโอ้
หลังแตกเลยครับ
บัดนี้แม่เพิ่นนี่สูงหลายไปหน่อยเนาะ
139 40ไอ้ประมาณนี้แหละ
อยู่ประมาณนี้เนาะ 139 40 อ๋อครับแม่นี่
ครับแมน บวกอยู่ดอกไอ้มันลูกแรกอยู่
หนานุ่นตูนสวดดีครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะขอบหูดำ นะคะมีเรื่อยๆนิดหน่อยเนาะ
ครับเดี๋ยวยางไอ้เบิ้งครับ
โอ้นมดีตัวนี้แม่
ลึงดีครับ
โอ้นมดีเรื่องดีโอ้ย่างดีแท้ตัวนี้เนาะหาวดงดงดีแท้พี่น้อง
ครับแมน ครับยืนยกดี
นี่แหละงัวหาวๆจังซี่ล่ะมันจะค่อยบ่ เป็นโรคอันนั้นเป็นโรคอันนี้หมูซึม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 ยืนซื่อๆแบบ <laughs> โอ้ไฟหางไหม
ประกันโรคให้ครับพี่นี่ครับ ประกันโรคประกันตำหนิฝอยหางลึกครับ
ไฟหางโอ้รั่วเลยกกหางพุ่นน่ะ เครื่องดำโอ้ห้างเผิงเลยครับเนี่ย
แมน
ยิ้มห้างเผิงเลยนี่ครับเขาตำล่าเขาตำล่าอีพอเลยเลยเนี่ยครับถ้าผู้เฒ่าเลยมันนี่แม่ลูกนี่ห้องไว้ซ้ำใดนี่
ห้องไว้ 79,000ไอ้ไป
79,000
ครับผม
เอาราคานี่ห้องไว้นะครับเด้อ
ก็คุยได้ครับผมรวมส่งมีรถส่งให้ครับ
มีรถส่งให้พร้อมครับอยู่นี่
ครับผม ต่อได้
ต่อซะก่อน ต่อกันแล้วก็ส่งให้พร้อมเลยเนาะ
ครับผม
นี่ครับในราคาอยู่ กับพี่น้องพ่อไปซื้อได้นะครับพ่อไปมาได้อยู่
ครับลูกสวย
แม่นี่ถือว่าส่งดีเลยเนาะ
ครับมันลึงดีครับลึงดี
เป็นงัวเรื่องดีส่งดีนมก็ดีดีแม่พี่น้องแล้วเบิ่ง
นุ่มสวยครับ
แล้วนมเพิ่นพุ่นน่ะ
ลึงดีแข้งขาดี
นมชัดเจนดี เล็บสภาพนั่งฝ่าได้เล็บครับขาตรง
หน้าก็งามเนี่ย
มึงหน้าโอ้หน้านู่นตูนดีตัวนี้
หน้า ครับแม่
หาวซื่นดีครับแม่นี่
มันซื่นสดดีเชื่องพร้อมครับหู้
หาวซื่นได้สด
ครับงัวนิสัยดีครับนิสัยดี
นี่ครับลูกสาว ลูกของ CY096 ครับนี่เพิ่งได้เดือนเดียวตี
2 เดือนครับไอ้นี่ใบมัน
2เดือนเอาใบมาเพิ่งครับ ครับมีบงมีใบเด้อครับบ่ได้บอกกันได้ร้อยเด้อครับเนี่ย
แม่นครับ
มีใบไห้เด้อครับเด้อ79,000พี่น้องต่อซะก่อน
ครับผม
นี่โอ้นี่ครับ นี่ CY096 เอาน้ำมาพอแล้วครับบาทนี่ น้ำมาพอ CY096 แล้ว ลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะโอ้อนาคตไกลถึงแม่ถึงลูกครับบาท นี่ครับมือทงมือทับเนาะครับเนาะเพิ่นทับไว้วันที่15เดือน3 64กำหนดคลอดวันที่24เดือน12 64ครับ
2 เดือนนะครับประมาณนี้ครับ
2เดือน
เบิ่งลึงลู
มกรากุมภา
กมันลึงดีก็คือกัน
มาเบิ่งลูกไกลๆก่อนเนาะ
ครับแม่เบิ่งลูกให้เพิ่นจักรอบได้
เบิ่งลูกไกลก่อนได้อพี่น้องเด้อ
ว่างัวมันบ่หลายตัวครับมื้อนี้
มีงัวอยู่2คมนี่บ่
มี2โคมครับงัวสาวตัวหนึ่งงัวเถิกตัวหนึ่งครับ
นี่ลูกสาวเพิ่นครับ มันก็ย่างดี <laughs> ย่างดีแท้พูดอะ แต่งามอยู่ดอกครับมันก็หัวแต่2 เดือนเนาะ
ครับมันแตกดีอยู่
พูดแล้ว 5 เดือนพูดแล้วครับไม่ค่อยสิแตกสิเติก
มาหา
นี่
กล้องกันนะดูมา
แต่ว่าแม่หาวดีแท้แต่ส่งตัวแม่งามตัวนี้เนาะ เอา79,000ครับนี่ครับพูดอะ เอา
นี่ครับ
นี่พูดอะงาน ดึง กล้ามขา แข้งขาเล็บ
หนังหนาดีอยู่ดอก
นั่งดีบรรทายนะตึ๊บพูดแล้วครับพี่น้องนี่
ครับ
นี่เพิ่นฮอนแดดเพิ่นไปส่วนแม่ตัวนี้
ครับมองมักกับมักแม่มันหูนี่แหละแม่กับหูครับ
แม่แดงจึงคืนกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับไปเอาต่อเอาลูกพอได้ใส่มักใส่ไปครับหรือมักซีไว้ครับไปเบิ้งลูกเพิ่นตอน5
หูดีนิสัยดี
เดือนเนาะ4 เดือน5 เดือนครับเนี่ย
แข้งขาก็เหยียดดีครับลูกครับ
แมน
ขาหลังดี
พุ่นอ่ะพวกหางพุ่นอ่ะ เอ้าพี่น้อง
79,000
CY096 79,000ไปเบิ้งคมที่2ต่อเลยนะครับเนาะ
โอเคครับ
เอาเขาคอไปเลยครับนี่ มาเบิ้งโคมต่อมาครับแม่บักไง ลูกกับปะโถลูกแม่
เบิ้งใส่กันกับผมรถเนี่ยว่ามันสูงมันเตี้ยเลย
เบิ้ง
ผ
แม่ร้อยเท่าไรครับสูงเนี่ย
มสูง 165 แม่สูง158บวกครับ
แม่สูงร้อย แม่ไม่สูง158บวก
ครับ160ละผมมา
แม่แดงจึงคืนครับลูกกระแดง กระทบเนาะแม่เพิ่นเนาะกระทบมาจากหน่อย
ครับแม่เป็นกระทบ เชื่องครับ
เครื่องบ่ต้องห่วงเลยครับนี่ขอบผู้ดำขอบตาดำหน้าขาดำครับนี่โอ้แม่นี่แม่ใหญ่ ลูกตัวที่เท่าไรเพิ่นนอนนี่ฮะ เดี๋ยวได้ครับกำลังไล่ลูกมาอยู่พุ่นน่ะนมครับ ลึง แม่มลูกแม่ ลูกสาวเด้อครับแม่ลูกสาวเด้อครับมัน
นี่ลูกคนนะครับ
นี่ครับไม่ โค่นหางไง หัวมันมีเขาตัวนี้เป็นลูกสาวเพิ่นเนาะ
ครับแต่งเรียบร้อยครับ
มึง ลึงเง่าอาดหลาดขาตรงนอกตั้งครับลูกสาวเพิ่นน่ะ
นี่แหละครับผมบังค้นมิดพุ่นละ
<laughs>
<laughs> งีบ่งีอ่ะ
ลูกตัวแรกติ
บัวครับลูกตัวที่สองนี่ตัวที่สามเพิ่งผสมครับ
ลูกตัวที่สอง บัดนี้แม่ท่านทับไป
ทับแล้วครับเมือกออกนี่
โอ
เมือก้ออกนิดนึง
แม่ทับไปเอียงไว้
แม่สิติดเดี๋ยวละผมมา
เอาเบิ้งใบนะครับเด้อเบิ้งเพนสิทับยังไว้แล้วครับเนาะแม่นี่ <laughs> หนาโหนกนุ่นตูนสวดครับแค่นี้แม่ โอ้ง้อใหญ่ง้อใหญ่
ลูก 31 นะครับตัวนี้
โตเห็นด้วยนี่ลูก31
เดี๋ยวค่อย ครับแมน
แต่โตทับไปนี่กำลังเบิ่งเนาะ
เจมบอลครับ
เกมบอล
นะครับ
นี่ครับ
มันได้29มือ30มือแล้วครับ
รอบนึงตัวนี่
ครับมันได้รอบเครื่องแล้วครับ
โอ้รอบเครื่องแล้วนี่ครับในทองก็ทับเกมบอลไว้ครับนี่
รอบกลัว
ทับเกมบอลเอามือทับเนาะ
ครับแมนนับเบิ้งเนี่ยครับ
29 มกราคมมันบ่คืออย่างเนี่ย วันเดือนปี
ครับแมนมกรา
มกราหกหาติ วันนี้มือทับเนาะมือคอดเนาะ10 พฤศจิกายน65เนาะ
ครับแมนตอนนี้มันได้29มือ30มือครับประมาณนี้
นี่ครับ 29 มกราคม65เด้อครับทับไว้นี่
ครับแมนทับเจมบอล
เจ้าเกมบอลครับเอาพี่น้องรุ่น มันบ่ขึ้นอีกด้วยบ่
บ่ขึ้นนี่ครับเมือกมันออกซึมๆอยู่หน่อยหนึ่ง
ก็ถ้วยมันสิติดอยู่ติบัดเนี่ย
หีมันหดพร้อมครับ
โอ้เอาพี่น้องรุ่นเกมบอลในท้อง
แมน
พูดอะแข้งขา ลูกสาวเพิ่นตัวนั้นตัวพ่อได้ก่อน
ลูก KF31
มีใบให้เพิ่นบ่
มีครับ
เอาครับเบิ่งใบลูกสาวนะครับเนาะ นี่ครับ เนี่ยลูกเคฟ31ประเภทเน่าครับ
ขาเงี้ยดีแหละลูกตัวเนี้ย
ขาเงา ขาเงา สูงเท่าไหร่เนาะลูกสาวเพิ่นนี่เนาะ125ได้ไป
130ขึ้นแล้วครับ
130ขึ้นแล้วบ่
แมนครับ
โอ้ลูกบ่อยู่นำแม่เลยครับเพิ่น
30บวก
เอามาเบิ่งนี่ก็เนาะครับเนาะ นี่ครับ KF31 เด้อครับเด้อใบธงใบทับมีเอากำหนดคลอดเลยนะพี่น้องเนาะกำหนดคลอด23
อะไรไหมเนี่ย
พฤษภาคม64 นี่ครับ
ประมาณ 6-7 เดือนเลยนะครับประมาณนี้แหละครับ
อยู่ประมาณลูกสาวประมาณ6-7 เดือน
ประมาณนี้
เอาบัดนี้ราคาเด้อครับบัดเนี่ย พี่น้องอยากรู้ราคาแล้ว เดี๋ยวจะพาบังลูกทีนึงครับราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคา115,000ครับต่อได้ครับ
115,000ครับต่อได้ เนี่ยลูกสาวเพิ่น ลูกสาวของ KF นะครับทายาท KF31 นะครับนี่115,000ครับนี่
ครับดีทุกอย่างครับสภาพ
ต้องคุ้มไว้เอา <laughs> มันแลนกันไปกินยา
เมืองครับลูกมันครับ
ยิ้มการยืนการยกไหม สีนี่แสบตาเลยพี่น้องสีนี่
เรียบดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ
บันท้ายมาแห่หนา การจิกการยืนพื้นนี่ครับบ่ต้องห่วงครับพุ่นขางาม นี่ลูกสาว KF31 นะครับเด้อในราคาแม่ลูกนี่นะครับทับให้พร้อมเรียบร้อย
ต่อรองได้ครับ
115,000
ครับรวมส่งฟรี200 กิโลครับอยู่นี่ครับลืมบอกครับ
โอ้อยู่นี่
ส่งฟรี
200 กิโลเนี่ยในราคานี่บ่
ครับแมนส่งฟรี
ส่งฟรีก็เหยียบทั่วภาคอีสานพุ่นละ
ครับต่อ รองได้ผลละครับผมอยู่นี่ต่อรองได้ทุกตัว
พี่น้อง ส่งฟรี200 โลพนะเพิ่นว่าไหม
ครับ
โอ้ได้ยินแต่100 โลเหรอมันนี่ไม่ได้ยิน200 โลเด้อครับบัดนี้
ครับผมอยู่นี่รับประกันนี่เก่าได้ครับผมเรื่องรับประกันกับรับประกันขาถกขาถอนนะครับแมน
ทกทื่นถอน
มดลูกออกมดลูกยังนะ
แขวค้อนมดลูกออก
ครับแมน
รับประกัน
ครับหนาแดนหางดอกนะครับเก็บแข้งเก็บขาเนี่ยก็คือรับประกันให้กันเนาะครับผม1
ส่วนนี้ให้เนาะ หน้าแดนหางดอกครับ
เดือนครับผม
1 เดือนเอ้า
ครับรับประกันไปเลยครับเดือนหนึ่งครับอยู่นี่
ใหญ่ครับกระดอกพี่น้องงามถึงแม่ถึงลูกละ
จากว่าเย่บ่เย่น่ะเพียงหน้าผากผมหมดละ
<laughs> ครับพี่น้อง
สูงกว่าหัวผมเนี่ย
ครับบัดนี้จะพาไปเบิ่ง แม่สาวน้อยกับบักเถิกน้อยนะครับบัดนี้
ครับผม
ครับบัดนี้มาสู่โหมดของงามๆสาวน้อยๆ โอ้งามสวยครับ ผู้ใดอยากได้งัวแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่ไข่เด้อครับ เป็นงัวสาวน้อยๆครับ นี่ครับแม่นี่โอ้โหลำตัวงามดี เจียงมุยลุยดีดีหนังเมื่อบรรทายหนาครับโค่นหางไงเครื่องอมเรียบดี สูงหลายปานใดแม่นี่
135อยู่ดอกครับผมว่า
อยู่วางนี่เนาะเอานมดีชัดเจนครับพุ่นเนาะ
ครับแมน
ดึงออกของว่าไทยเทเลตัวครับมือนี่ พุ่นโอ
แมน้
สวยสวยครับ
หูครับหนาสวย
ราคาครับแม่นี่
แม่นี่55ครับต่อรองได้
55,000ห้องไว้ซื่อๆพี่น้องต่อเอาส่งฟรี200 กิโลครับ
ผมมีตำหนิครับผมรับประกันให้ทุกอย่าง
หาตำหนิพันพ่อเนาะทกทืนถอน
บ่มีครับบ่มี
แขวค้อนหางดอกบ่มี
ครับแมนรับประกันให้ที่เขา
รับประกันให้เลยครับส่วนนี้เนาะ
แมน
ดีครับ
ต่อรองได้ดูคางสุดดูคางรอดประกันให้ครับหนังหนา
ดูขากองดูขางกงบ่มี
หนาสวย แต่งเขาให้พร้อมนะครับเดี๋ยวเขายังมาได้แต่งครับคนเสียแต่งให้นี่
โอ้สิแต่งเขาอยู่บ่
ครับแมนสิแต่งเขาให้
แม่นี่สิแต่งเขาให้เรียบร้อยครับต้องค่อยเอาไป
ครับผม หลังแตกนะครับนี่หลังเป็นร่องเลย
โอ้หลังตีตัวเนาะพูนะ
ครับแมนหลังเป็นร่องเลย
เอ้ากกหางงามครับ
หางโอรัวดี
อู้บันท้ายไหมกลมอุดรูดครับตัวนี้ไหม
ลูก31ได้
ตัวนี้บ่
แมนครับ
เป็นลูกของเคฟ31โอ้พอสองตัวแล้ว
อ๋อนี่
ว่ากับเคฟ31อยู่เนาะ
แมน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 
นี่เอาครับผ้าเบิ้งใบเนาะพี่น้องเนาะ
9 เดือนครับตัวเนี้ย
นี่ครับ มีใบมีเบอร์มีหลอดครับบ่ได้ว่ากันร้อยมีหลักฐานนะพี่น้องนี่
ครับผม
ใส่ละมือทับเพิ่นไปนี่
มัน
มันคือจางครับแก
หลุดไปแล้วครับมันหลุดไปแล้ว
<laughs> รูปมาเลยพี่น้อง
ครับโอเค
เอามือควาดด้วยเนาะ10 23 พฤษภาคม64
ครับผม แม่นอยู่ดอกครับ
23พฤษภาคมครับไล่มาเบิ้งพฤษภาคม
ครับ
เดือน5ปี64ครับเพิ่นเกิดอ่ะ ได้8 เดือนแล้วบ่
8-9 เดือนเนี่ยครับผม
8-9 เดือนครับง่วงไหมนี่
9เดือนประมาณนี้ครับ
พี่น้องมองหาง่วงงามสวยๆครับลำตัวดีๆทรงงามๆสิครับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่ขายครับซื้อไปเอานอแนวแจกลูกปันหลานต่อไปครับ
ขาหลังดี
ทักมาครับทักมาเดี๋ยวอยากก็เบิ่งตัวจริง
นี่ครับ หน้าสวยๆเลย
มาเลยครับบ้านโสภารา
จับแมน
ตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเอาบัดนี้ไปเบิ่งโตเถิกครับบัดนี้
55,000
ครับโตสุดท้ายท้ายสุดครับโอ้พอนี้รูปรอแท้นี่แม่ ยืนจังกาเลยตัวนี้แม่แดงคักแดงแน่ ตัวนี้ลูกซีไว้บ่
ลูกเพิ่นว่าลูกซุปเปอร์เอกพะนะครับ
ลูกของซุปเปอร์เอกมี
ผมว่าเบื้องหน้าตากับเป็นซีไว้เด้ครับผมว่าเป็นลูกซีไว้ผุนละลายอ่ะ
ใบบ่มีเนาะ
ใบบ่มีครับมันบ่มีใบเนี่ยมันยืนยันบ่ได้
เอาพี่น้อง อยากได้งัวเถิกไปคุ้มฝอกคุ้มฝูงจักโตครับประเภทสีดี
ผมว่ามันซีไว้ล่ะ
ๆนี่เนียนตาแบบนี้ครับนี่ มาเบิ่งโค่นหางนะครับโค่นหางสวยครับการยกการยืนรูปล้อขนาดครับปลายหำดำครับ เบิ่งอันนี้ก็บ่ได้ย่าบ่ยาวบ่ย่อนเนาะไปไหนเนาะ เรื่องเพิ่นนี่
ครับแม่นอนาคตพอพันธุ์เลยแหละครับตัวนี้
นี่ครับเอ้า พี่น้องมีงัวแม่ได้หลายตัวครับที่ข้านไปหาทับพันทับนี้ เอาเพิ่นนี่ไปเลยครับนี่
ครับ
พอมันรอเติบ
หนามันคือซีไว้ครับ
งามเติบ แต่ว่าหนามก็เห็นกับว่าสิไว้ล่ะเบิ่งตาเนาะ
ครับแม่นหนามันตามันคือซีไว้เลย
แต่หันมีใบให้ท่านละพี่น้องพุ่นอ่ะเบิ่งโกโลกันเป็นพุ่นน่ะ รูปร้อยครับตัวนี้
ใบมันบ่มีครับมัน
โอ
งัวผู้เฒ่าอยู่น้ำบ้านนี่แหละ
้โคนหางไหม อย่าได้งามๆสิเด้ไปเฮียนครับนี่ ไปแต่ทับเนาะ มีง่วงงามไว้อยู่เฮียนอยู่แต่ล่างเฮียนน่ะอยู่คอกกับมันก็ดีใจได้ล่ะ เบิ่งกับเพิ่นๆ
นี่ครับหนาคือซีบายบายป่ะ
คือแล้วเนาะจันได้ว่าสิไหว้เพิ่นแล้ว
แต่ว่าผมบ่รู้ครับผมซื้อมาน้ำผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงอยู่ทงไห้ทงหน้านะแม่บักงี้ได้แม่มัน้นะ
โอ ลึง หนาแท้ข้อแม่
ครับแม่น
เฮาท้องไว้เท่าใดน่ะเบิ่ง คุณ
ห้องไว้46,000ไอ้
โอ้คุณนี่เทพนี่แม่คุณเนี่ย
ครับผม
46,000พูดอ่ะโอ้คุณครับไปเป็นตาพ่อพันธุ์เนี่ย
แม่น สูง135บวกอยู่หรอครับ
สูง135บวกเด้อเจ้าของเพิ่นว่าครับนี่ เอา
ผมยังบ่ทันได้วัด
56,000ไปน้อง มักงัวพ่อพันธุ์ แม่สาวน้อย แม่ลูกมันนี่มีนี่มันนี่มีให้เบิ้งสู่แบบนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
135เนาะ
ดึงเบิ้งถึงบ่เอาดึงเบิ้งดึงเบิ้งนะคนน้องนะ
ดึงมันก็บ่ตื่นนะครับงัวตัวนี้หู
โอ้บ่ตื่นแล้วต้นนี่ถึงบ่
บ่ครับ134
134
33 34ประมาณนี้แหละ
เออ 3334นะครับเนาะนี่วัดให้เบิ้งพร้อมเรียบร้อยครับ
เอาความ ประมาณนี้แหละครับ
พี่น้อง โอ้แดงคักอีหลีเพิ่นนี่เด้อแดงงามอีหลีครับรูปรอยดีนี่
ครับเบิ่งการย่างครับ
พุ่นอ่ะ เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับตัวนี้แต่งเขาแล้วเด้อครับ
เขาก็แต่งของแต่งเขาแล้วเด้อครับนี่ลำโตโอ้ยลำโตก็คือซีไว้ว่ะ
มันสูงมันยาวครับงัวตัวนี้ ครับแม่นผมว่าลูกซีไว้คักๆ
บัดย่างก็คือ เอาซียังซ้ำตัวพี่น้องบ่มีใบ
บ่มีใบครับมันบ่บอกบ่ได้
ว่าแต่มันงาม
งามครับ
เอาตามตนตามโตเนาะเบิ่งกันตามนี้เลย
ครับแม่น
ครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็เรารอสวยๆรวยๆเงินทองเหลือใส่อ่างถงเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ผมมานั่นทั่วกับหอยแก้งครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี